โอ้ใหญ่คัก ตาเลอทำอะไร ทำไส้
ใส่
สานไส้ไว้ใส่ปลา
สวัสดีทุกท่านค่ะ สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ สาวขอนแก่นค่ะจะพาทุกท่านนะคะ เข้าสวนไปเก็บหน่อไม้มาทำแกงหน่อไม้แซ่บๆอร่อยๆให้ตากับยายกินค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือกอหน่อไม้เด้อทุกคนหน่อไม้ที่เราจะไปเก็บกันก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไผ่กิมซุงอืมแต่ว่าคุณตาเขาจะเรียกว่าไผ่ลืมแล้งค่ะทางบ้านสาวขอนแก่นเขาจะเรียกกันประมาณนี้นะคะแต่ที่เราดูแล้วก็คือน่าจะเป็นไผ่กิมซุงนั่นแหละค่ะเพราะว่า เอ่อหน่อค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็รสชาติคือไม่ได้ขมมากค่ะ นี่นะคะเราก็ให้คุณตานะคะทำการสับเอาหน่อไม้ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ
โอ้ใหญ่คัก <laughs> เสียมก็บ่ติดกระดุม <laughs>
จากนั้นนะคะคุณตาก็พาเราค่ะเดินไปดูตรงที่คุณตากับคุณยายนะคะมาปลูก ถั่วลิสงอืมมาปลูกถั่วลิสงค่ะแต่ว่าสวนตรงนี้นะคะเป็นสวนของเพื่อนบ้านค่ะไม่ใช่สวนของเรานะคะเพื่อนบ้านก็ใจดีให้ปลูกถั่วลิสงนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวก็ได้เก็บ ปะ รู้จักแล้ว
เขาเรียกว่ายังไงพึ่งพาอาศัยกันแหละทุกคน ค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เราได้หน่อไม้เสร็จแล้วนะสาวขอนแก่นก็จะมาเก็บ ยอดชะอมค่ะ นะคะเอาไปใส่ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะ สวนที่บ้านเรานะคะไม่ได้มีแค่ยอดชะอมอย่างเดียวค่ะมี นี่ค่ะคือชะอมที่เราเก็บได้นะคะ ข้างรั้วค่ะก็จะมี มะระขี้นกนะคะแล้วก็จะมีถั่วด้วยค่ะ ปลูกไว้อย่างเล็กอย่างละน้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเก็บพริกนะคะอยู่ตรงหน้าบ้านสวนค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปเก็บพริกนะคะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนาข้าวของสาวขอนแก่นค่ะพ่อกับแม่นะคะก็ได้หว่านข้าวไว้ค่ะ แล้วก็มี มีทำเป็นแปลงกล้าด้วยนะคะเผื่อว่า เอ่อเขาจะเรียกว่ายังไงเผื่อว่าได้เอาไปซ่อมแซมสวนที่เขาไม่เกิดนะคะ นี่นะคะ ข้างบนนู้นที่มีน้ำขังนะคะ ก็คือหว่านข้าวหมดแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าข้าวตรงไหนที่ไม่เกิดนะคะ เราก็มาถอนเอาก้าตรงนี้ค่ะ สวยๆนี่แหละค่ะ เอาไปปักดำนะคะ ค่ะ มาเก็บพริกกันเลยค่ะ มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านของ อ่า ของบ้านสวนนะคะ แม่สาวขอนแก่นก็มาปลูกไว้นะคะ พอได้เก็บกินเก็บขายค่ะทุกคน เรียบร้อยจ้า นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำกับข้าวกันที่บ้านยายค่ะ ไม่ได้ทำที่บ้านสวนนะคะ มาถึงยายก็ทำการปอกหน่อไม้เรียบร้อยเลยค่ะ คุณยายนะคะ พอรู้ว่าสาวขอนแก่นก็คืออยากกินแกงหน่อไม้นะคะ ก็รีบจัดการไว้ให้เลยค่ะ ได้มาหน่อเดียวนะคะ ทุกคน แต่ว่าได้หน่อใหญ่มาก คือแกงก็คือได้หม้อใหญ่เลยละค่ะ เห็นคุณตาอยู่ข้างหลังไหมคะ เดี๋ยวเดินไปดูกันค่ะ ว่าคุณตาทำอะไร
ตาเลิศทำอะไร ทำไซ
ใส่
สานไส้ไว้ใส่ปลา โอ้ ไส้พญาเลิศงามขนาดเด้อ
ไซตัวนี้นะคะ ทุกคนทางบ้านเขาจะเรียกว่าไซเนาะไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกว่าอะไรเขาก็เอาไว้ดักปลาค่ะ เวลาน้ำเยอะๆ อันนี้คือต้นบอนหวานนะทุกคนต้นบอนนั่นแหละค่ะเขาก็จะเรียกกันว่าบอนหวานนะคะ
มันก็อยู่กับน้ำเนาะ มันก็เลยงาม
มันเป็นเคล็ดแบบว่าไม่ให้เขาคันเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเรียกกันว่าบอนหวานนะคะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้นะคะ ทุกคน สาวขอนแก่นคิดว่ามันคงไม่ใช่แกงหน่อไม้อย่างเดียวแล้วล่ะ มันน่าจะเป็นแกงเปิดค่ะ เพราะว่ามีหลายอย่างใส่มากนะคะ ทุกคน นี่ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็นึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวที่เตาถ่านเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะทำการต้มหน่อไม้นะคะ ต้มหน่อไม้จนเขาจืดเขา เอ่อ ไม่มีรสขมแล้ว เราก็เอาบอนหวานค่ะ มาลอกเปลือกแล้วก็ต้มต่อไปนะคะ สาวขอนแก่นก็จะมาเก็บแมงลักอีกค่ะ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้นะคะ ใส่ผักเยอะๆ ใส่แมงลักเยอะๆค่ะ จะได้หอมๆอร่อยๆค่ะทุกคน บางบ้านนะเขาก็จะใส่เฉพาะแมงลักค่ะ บางบ้านเขาก็ใส่ทั้งชะอมใส่ทั้งแมงลักนะคะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเลย นี่นะคะ ใบย่านางก็ คุณยายค่ะ เป็นคนจัดการนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะแกงหม้อใหญ่เลยนะคะทุกคน เอาเป็นกระทะแล้วกันค่ะ กระทะก็ใบใหญ่นะคะ จะ จะได้เห็นวิธีการทำที่แบบ เขาเรียกว่ายังไง จะได้เห็นแบบชัดๆเนาะ เดี๋ยวสาวขอนแก่นก็จะบอก วิธีทำแล้วก็สัดส่วนในการทำในวันนี้นะคะ วันนี้ขอเรียกว่าแกงเปรอะแล้วกันค่ะ เพราะว่าใส่ผักเยอะมากค่ะทุกคน น้ำสีดำๆนั้นก็คือน้ำใบย่านางนะคะ เราก็กรองลงหม้อเรียบร้อยค่ะ ตั้งหม้อให้ร้อนแบบนี้นะคะ ใส่ตะไคร้ค่ะ ทุบหัวนะคะ แล้วก็ มัดแบบนี้ค่ะ ลงไปเลย แล้วก็ใส่พริกค่ะ พริกเราก็ใส่นิดหน่อยนะคะ สัก สี่ห้า เม็ดค่ะ กลัวยายกินไม่ได้ค่ะ เกลือนะคะ ใช้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ หม้อเริ่มเดือดดีแล้วนะคะทุกคน เราก็ใส่นี่ค่ะ มะเขือพวงลงไปด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ทีเด็ดเลยก็คือปลาร้าตัวนะคะ เราใช้ปลาร้าแบบ แบบเป็นดิบๆอะค่ะ ที่เป็นตัวๆแบบนี้ละค่ะ เอามากรองนะคะ แล้วก็ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งน้ำเขาลงไปในหม้อนะทุกคน คือแบบว่านัวมากอร่อยมากเลยค่ะ มีใครทำสูตรเดียวกันกับสาวขอนแก่นไหมคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวเอาสูตรนี้ไปลองทำดูนะทุกคน รับรองว่าอร่อยมากจริงค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็กรองเอาก้างเขาออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นหน่อไม้ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบอนหวานที่เราต้มใส่กันกับหน่อไม้นะคะ แต่ว่าบอนหวานนี่ก็คือเราต้องเอาไปลอกเปลือกออกก่อนนะคะ เหมือนกันกับ เหมือนกันกับบัวค่ะ เหมือนกันกับสายบัวนั่นแหละค่ะ จะเป็นประเภทเดียวกันนะคะ แต่ว่าระวังเขาจะคันมือนะทุกคน เวลาลอกก็ต้องใส่ถุงมือด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ลูกโดดลงไปพร้อมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เศษของตะไคร้นะคะ มัดไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยร่วงออกจากกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้มให้น้ำหอมของตะไคร้ออกแล้วก็เอาตักออกได้ค่ะ หลังจากที่มะเขือพวงของเรานะคะ สุกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เห็ดนะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ตัดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อที่เดือดๆแบบนี้เลยค่ะ คนให้เขาจมน้ำสักหน่อยนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไว้ให้เขาแบบเดือดขึ้นมาอีกสัก ห้านาทีหรือสิบนาทีประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็มาใส่บวบต่อเลยนะคะ พอเราเห็นแล้วว่าฟักทองกำลังจะสุกนะ แต่ยังไม่ทันได้สุกค่ะ เราก็เริ่มใส่บวบลงไปเลยนะคะ บวบนี่ก็คือใส่ช่วงหลังเพราะว่าเราไม่ได้หั่นหนามากค่ะ เราหั่นบางๆนะคะ แต่ถ้าใคร เอ่อ จะใส่พร้อมกันกับ ฟักทองเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าสาวขอนแก่นไม่ค่อยชอบค่ะ สาวขอนแก่นว่ามันจะเละไป จากนั้นชิมรสที่เราชอบแล้วเราก็ใส่ใบแมงลักแล้วก็ เอ่อ ชะอมลงไปปิดท้ายเลยนะคะ คนให้ผักจมน้ำนะคะ แล้วความหอมเขาก็ระเหยขึ้นมาก็คือเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ สำหรับแกงเปรอะวันนี้ค่ะ เรียกว่าแกงเปรอะแล้วกันเนาะทุกคนดูสิ น่าทานไหมคะ หน่อไม้อ่อนๆนะคะ อร่อยๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคน เตรียมเสิร์ฟนะคะ ใครที่ยังไม่กินข้าวนะคะ สะพายกล่องข้าวมาบ้านสาวขอนแก่นเลยค่ะ แกงวันนี้หม้อใหญ่เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่าทานไหม นี่เลยร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยมากค่ะ นี่นะคะ ถ่านก็แดงๆเหลืออยู่ค่ะ ก็เลยถามยายว่ามีอะไรย่างไหม ยายก็เลยบอกเอาปลามาย่างค่ะ มีปลาหมักไว้ในตู้เย็นนะคะ เป็นปลากระดี่ค่ะ เราก็เอามาย่างเตาถ่านนะคะ ปลากระดี่นี่เขาก็สุกไวค่ะ ไม่ได้ใช้เวลานานมากเพราะว่าตัวเขาไม่ได้หนามากค่ะ ขณะที่เราย่างปลานะคะ เราก็จะเอาแกงเปรอะค่ะ ที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ ไปส่งแม่ที่บ้านสวนกันค่ะทุกคน ดูยายนอนเปลสบายใจเลยค่ะ วันนี้มีคนทำกับข้าวให้กินนะคะ ค่ะสาวขอนแก่นขอทำภาพแบบให้มันเร็วขึ้นหน่อยนะคะ สปีดให้มันเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าสาวขอนแก่นไม่ได้ขับรถเร็วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ จากบ้านมาที่ทุ่งนานะคะ ใช้เวลาไม่เกินสองนาทีค่ะทุกคน นี่ถึงแล้วทุกคน บ้านกับทุ่งนาคือแบบว่ามายืนอยู่หน้าบ้านนี่คือมองมองตรงข้ามกันเลยอะค่ะ มองอยู่ทุ่งนาก็จะเห็นหน้าบ้านนะคะ มองจากหน้าบ้านก็จะเห็นทุ่งนาเลยค่ะไม่ไกลกันนะคะ
เอ้าเสร็จแล้ว ร้อนๆเลย ร้อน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 ไปแล้วกินข้าวบ้านยาย
มาค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันกับสาวขอนแก่นแล้วก็ตากับยายนะคะ นี่ค่ะ สาวขอนแก่นไปส่งข้าวแม่กลับมานะคะ ปลาก็สุกพอดีเลยค่ะ ตากับยายก็ให้กินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคนแก่หิวข้าวค่ะถ้างั้นสาวขอนแก่นก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นและก็ครอบครัวด้วยนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ